ກັບໄດ້ຫາຊ່ຳນີ້
ແຜ່ນກັບໄດນະໂຕນີ້ລາວວ່ານີ້ນະ
ເອີ ມັນຕ້ອງແຜ່ນໃຫຍ່ຕົວນີ້ນະ.
400 ວັດພໍດີເລີຍ.
ຮະ?
9,860,000 ກີບ ເພິ່ນໄລ່ເປັນເງິນກີບ.
9 ລ້ານ.
ແມ່ນ ຖ້າເປັນເງິນບາດເດ້.
ບໍ່ເອົາກໍຢ່າ ແຕ່ງເມຍໄດ້ເລີຍ 9 ລ້ານ. ດຽວໄປເອົາຢ່າງອື່ນເອົາ ເອົາແນວມັນບໍ່ຫຼາຍລ້ານ.
ຮ້ານເພິ່ນມີແຕ່ຜູ້ສາວແທ້ນີ້ເນາະ ໄປທາງໃດກໍໄດ້. ຮະ?
ເອີ ນີ້ໆ ດຽວ
ຮະ?
ຜູ້ຈັດການເພິ່ນ.
ເອີ ຜູ້ຈັດການບໍ່?
ເອີ ໃຊ້ສາຍມັນນະ 10 ແມັດ.
ສາຍມັນມີຕົວ
ຍາວກວ່ານີ້ບໍ່ໄດ້ເນາະ ເພິ່ນກໍເຮັດສັ້ນໃຫ້ແລ້ວ.
ບໍລິສັດເຮັດມາກໍມີແຕ່
ເອີ ແຕ່ຕົວນີ້ມັນແຮງສັ້ນແຮງນ້ອຍ.
ແມ່ນ ໄດ້ແບບນີ້
ແບບນີ້ກັບຕົວນີ້ຕົວໃດໄດ້ດີເນາະ?
ສະໄລ ຄັບແບບນີ້ຫຼາຍກວ່າ. ຕົວນີ້ 48 ໂວນເລີຍ ໃສ່ສີ່ແຜ່ນ.
48 ໂວນ ໃສ່ສີ່ແຜ່ນ. ເອົ້າ ຄືກິນໄຟຫຼາຍ?
ຕົວນີ້ດູດນ້ຳເປັນຮ້ອຍ ສົ່ງໄກ. ນ້ຳຈະເບົາສ່ຳນີ້ພໍດີ.
ຕົວນີ້ນະເທົ່າໃດຕົວນີ້? ຈັກໂວນ?
ຕົວນີ້ 12.
12 ໂວນ ແຕ່ວ່າດູດໄດ້ໜ້ອຍກວ່າຕົວນີ້.
66.
ແຕ່ວ່າ 4,000 ວັດແຜ່ນນັ້ນນະໄດ້ແມ່ນບໍ່?
400 ວັດ.
ເອີ 400 ວັດ
ຕົວນີ້ໄດ້. ສ່ວນຫຼາຍເອົາສ່ຳນີ້ໃຫ້ລູກຄ້າ.
ລູກຄ້າເຂົາເຈົ້າມາຊື້ສ່ວນຫຼາຍອັນແບບນີ້ບໍ່?
ແມ່ນ ຕາມທີ່ເພິ່ນ ນ້ອງເພິ່ນເຄີຍຂາຍ ເພາະວ່າເຮົາກໍບໍ່ເຄີຍໃຊ້.
ມີຮັບປະກັນໃຫ້ ໄດ້ຮັບປະກັນໃຫ້ 3 ເດືອນ ແຜ່ນຮັບປະກັນໃຫ້ປີໜຶ່ງ ເຮັດໃຫ້ພ້ອມ.
ຮັບປະກັນພ້ອມ.
ເອີ
ເອີ ດີໃຈນຳໂຕຮັບປະກັນນີ້ແຫຼະ.
ເອົາ ເອົາຕົວນັ້ນນະ ໃຫ້ເຂົາຕໍ່ລອງໃຫ້ເລີຍ.
ບາດອັນນີ້ເດ້
ຕົວນີ້ເປັນໄດ້ນ້ອຍ.
ນ້ອຍ ແຕ່ວ່າຄວາມແຮງບໍ່ສ່ຳນີ້ບໍ່?
ນີ້ດູດນ້ຳໄດ້ແຕ່ 20 ແມັດ.
ເອົາຕົວນີ້ບໍ່ເຮີ້ຍ?
ເອີ
ຕົວນີ້ມັນໃຊ້ແຜ່ນດຽວນັ້ນກໍໄດ້ຢູ່ແລ້ວວະ.
ຕົວນີ້ຕ້ອງໃສ່ຫຼາຍແຜ່ນ.
ຕ້ອງໃສ່ຫຼາຍແຜ່ນແລ້ວບໍ່ເມື່ອກີ້ນີ້? ສີ່ແຜ່ນພຸ້ນລະ.
ເອົາສ່ຳນີ້ກໍພໍດີແລ້ວ.
ເອົາຕົວນີ້ຮະ.
ເອົ້າ
ເອົາແບບນີ້ປະ.
ແມ່ນ ໃຫ້ຄືສັ້ນເນາະ ສາຍເນາະ.
ສາຍສັ້ນ.
ເອົາໂຕມັນດີຫັ້ນນະ ໂຕໃດມັນດີ.
ເອີ ກໍອັນນີ້ແຫຼະມັນດີແລ້ວ ອັນນີ້ກໍດີເບິດທຸກອັນ.
ບໍ່ ມັນຕ້ອງມີລຸ້ນດີລຸ້ນບໍ່ດີແນ່ລະໄປ.
48 ຄືກັບອັນນີ້.
ບໍ່ 48 ຄືກັບຕົວນີ້.
ນັ້ນແຫຼະ ເບິດເທົ່ານີ້ບໍ່?
ສ່ຳແຜ່ນກັບໄດ້ຫາສ່ຳນີ້.
ແຜ່ນກັບໄດນະໂຕນີ້ລາວວ່ານີ້ນະ.
ເອີ ມັນຕ້ອງແຜ່ນໃຫຍ່ຕົວນີ້ນະ.
400 ວັດພໍດີເລີຍ.
ກ່ອງມັນເປົ່າ ກ່ອງເປົ່າບໍ່?
ເອົາແກະ ເອົາແກະກ່ອງໃໝ່ຈັກກໍໄດ້ ຢູ່ໃນເພຍ.
ໄປ ເອົາໃໝ່ພຸ້ນນະ.
ໃຫ້ເຂົາຕໍ່ນະ.
ແມ່ນ.
นี่แบบซื้อสายไฟฟ้า อันนี้สิแบบซื้อสายไฟฟ้านี่
หั่น
ซื้อสายไฟฟ้าในห้างเดี๋ยวที่นี่
ตั้งหาอีกว่าวันน่ะ
ตั้งห้างอีก
อะไร
ไปแล้วจะว่ากัน
เออเอาตัวนี้ก่อนซะ ตกใจ
ใครยังบ่ได้กินข้าว
บ่มีใครได้กิน
ยังบ่ได้กินคือกันเจ้าน้อย
อ่ะลองเลยค่ะ
โอ้ ใหญ่ๆนี่บ่ อันนี้บ่แผ่นนะ
แม่น
โอ้ใหญ่แท้
ยาวแท้วิทย์ก็รถเฮา ใช่จ้ะ
เอาใส่
ใหญ่สุดยอดเลย
แบบดูดน้ำขึ้นมาได้เลยบ่
แม่น นี่ ตอนนี้ลองมันก่อนให้สร้างเป็นลองให้ก่อน สายไฟนี่เอาตัวดีๆแล้ว ซื้อตืม30 เมตรเป็น40 เมตร มันสิบ่ได้ค้างไว้ใกล้บ่คันแบบเราอยากเอาไปไว้อยู่เถียงไกลๆเด้
ใกล้ๆบ่
ต้องซื้อสายยาวแม่นบ่ เมตรหนึ่งเท่าไหร่ก็
แม่หนึ่ง10,000
เมตรหนึ่ง10,000
ที่บ่ละบ่
แม่น นุ่มบ่
เนาะ
คันนุ่มน่ะเอาโลด
เอาตัวน้อยบ่
จักแล้ว
คือคนละไส้เด้นี่เนาะ
เอาตามเอามันพอดีกับใดเนาะ เดี๋ยวถามเพิ่นเพิ่นยังเลือกสายไฟให้อยู่ เพิ่นยังจัดการสายไฟให้อยู่ รักสามสิถูกกว่าอยู่ ตามไผหลายๆคนเว้า มีแต่9,000
แม่สุเพซื้ออะข่อยว่าตอนนั้นน่ะ9,000น่ะได้เบิดบ่
แม่น ลอง
ได้เบิดทั้งหม้อเพิ่มหม้อเพิ่ม
คุยกับเลาก่อนคันเอาแบบนั้นแบบนี้
โอ้ยบ่ว่าบ่เอาหาว่าพื้นสิไปเว้ามันยาว
ใช้เบอร์18บ่ทอง
จังว่าแล้วข้อยบ่รู้เอาตามน้องเคยขายให้คนที่ว่าใช้ได้นะ ใช้18นะนี่บ่ โว้ว ถอด CVP
ไปถอดเดียวให้ ของกูละซื้อกันอยู่นะ
เฮาแบบเฮาใช้สายยางด้วยบ่ได้บ่
ใส่สยางได้ แต่ว่าเฮาสิเฮ็ดเป็น
อ๋อ
ต่อให้เจ้า เอาโลด ໃສ່ຕົວນັ້ນຈັ່ງສະບາຍ ມີແຕ່ເອົາ
ท่อนี่เส้นเขาเอาต่อลงน่ะเส้นหนึ่งเท่าใดท่อน้ำนี่
ຖອນກ່ອນໃສ່ຖອນ 18 ແລະເສັ້ນ 34,000 ກາເສືອ
เส้นหนึ่ง34
ແມ່ນກາເສືອ ທຳມະດາແຫຼະ 22,000
โอ้34 10เส้นเบิดหลายเติบเนาะเดี๋ยวเราสิเอาเป็นสายยาง
ເອົາເປັນສາຍຢາງກໍໄດ້
แม่น
ສະລັດກໍໃສ່ສายยางไว้
มันเอาเมือบ่ได้นะติคันว่าเอาท่อนี่
อยากกินเนาะอยากกิน
มาเอาสายยางลงเลยบ่เอาสายยางลงเลยแล้วเนาะ
เอาสายยางลงเลยแล้วแหละ
นี่ของแท้แบบนี้แหละลุงเก่งว่า
เอาสายยางลงคันว่าบ่สายยางเขาได้ใส่ท่อแล้วล่ะ
แม่น
อ๋อ
สายท่อเราเอาเมือบ่ได้บัดนิ่มอยู่นี่บัดนี้คือบ่แถมนำกันเบิดเลยนี่ไล่ต่างหากเลยติ
ได้ต่างหากบ่
ตอนนี้ได้ซื้อต่างหากเพราะว่าซื้อมาก็มีแต่สำนี้
เท่าไรอันนั้นน่ะ
แผ่นกับได้บ่แผ่นกับได้บ่ก็เราเมื่อกี้นี่ 5,500 ปกติ5,700ไล่จะให้ไล่ให้เรา5,500
บ่ได้รูด5,000ก็บ่ได้
5,500
เดี๋ยวว่า5,000ถ้วน
เขาลดให้เราเลยติ่มเตียงให้เขา
ยังไม่ได้รูดซะยังไม่ได้ต่อซะ
บอกเพิ่นรุดเฮ้ยโอ้
เราว่าเรารูดจะใส่เจ้าละ5,500เรา
บัดนี้แมตเท่าใดก็นี่นะ
คันเบอร์20อะไรแม่หนึ่ง10 13เบอร์18อะไรแม่หนึ่ง10,000
อันนี้มันเบอร์18บ่
เบอร์20ไหมโอ้สิน้อยกว่า18
เป็นเบอร์20
บัดนี้ตัวใดมันพอดีกับท่อเบอร์20บ่
ต้องได้ไฟล้นเอา
เออ
เจ้าสาวตัวใดแล้วแต่เจ้าได้
เบอร์18นั่นแหละ
18ก็ได้เอาไฟล้นเอา
20นี่มันหลมบ่ล่ะสาวคัน20นี่มันหลมบ่เจ้าลองซบเบิ่งดูออกให้เพิ่นลองมันแดดขายดีเนาะอ๋อโธ่เอาออกไปใส่แดด <laughs> เอาไปใส่แดดก่อน
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เออคือสิได้อยู่หม้อๆ
นั่นนะให้ไปบังได้
ได้ยินเสียงเลยเรียบร้อยเสียงตาดๆแล้วเนาะดังถือโอเค คือสิแม่นอยู่นะสายน้ำนี่ ลองถามลุงเบิ่ง อ้ายมุนก็บ่ว่าง ลุงเก่งก็บ่ว่าง
เอาแม่ใส่น้ำ
ว่าน้ำเนาะ
แฮง น้ำพอ
ຮູນ້ອຍມັນຊິອອກຍາກກວ່າບັດນີ້
60 ແມັດເນາະ.
ແມ່ນ.
ຕັດອອກ.
ມັນລື່ນຂຶ້ນມາ 20 ແມັດເນາະ.
1,000 บาท 600,000
ມາເບິດນຳຕົວນີ້ອີກ ເບິດນຳສາຍນ້ຳເນາະ.
600,000 ສາຍນ້ຳ.
ຕົວ ບໍ່ນາງ ຕົວດີເດ້ວ່າສາຍນ້ຳນີ້. ແມ່ນ นิ่มๆ ເນາະ. ຈັດໄປ. ສະແດງວ່າເບິດຢູ່ 6-7 ພັນຄືເກົ່າ 7-8 ພັນຄືເກົ່າ ທາງສາຍໄຟ. นิ่มดีอยู่ ຄືຊິນັ້ນແຕກຢູ່ເນາະ. ຖ້າວ່າສາຍຂຽວນະແຕກໄວ ສາຍຂຽວມັນຊິແຂງ ມັນເປັນລາຍໆນະ. ອັນນີ້ເຮົາຢຽບກະເດ້ງຄືເກົ່າ. ຈັກຄົນພະນັກງານໃນນີ້ນະ?
ມີຍິງ
ແມ່ຍິງຫ້າຄົນ.
ແມ່ນ.
ຂາຍລົດຕ່າງຫາກບໍ່ ຫຼືວ່າ
ແຍກກັນຂາຍ?
ແຍກກັນຂາຍ ແບ່ງກັນຂາຍ. ໃຜວ່າງແລ້ວກໍມາຊ່ວຍກັນ.
ແມ່ນ ຄັນລູກຄ້າຫຼາຍ ບໍ່ມີອັນ ເຂົາຍັງບໍ່ມາຊື້ ເຂົາກໍມາຊ່ວຍກັນ.
ໄດ້ເງິນເດືອນເທົ່າໃດຢູ່ນີ້?
ເຂົາເລີ່ມຕົ້ນ 2 ລ້ານ 5.
2 ລ້ານ.
ຂາຍໄດ້ ຂາຍເປັນແຫຼະ ອັນ ຂາຍ ລູກຄ້າເວົ້າ
ເວົ້າເປັນ ໂປຣໂມດເປັນ.
ລາວຊິເພີ່ມໃຫ້ເປັນເງິນອັນພິເສດນະ. ຈາກ 2 ລ້ານ 5 ເປັນ 3 ລ້ານ ແລ້ວກໍຮອດ 5 ລ້ານ.
ສູງສຸດແມ່ນ 5 ລ້ານ ກໍພໍເຮັດຢູ່. ເດ້ 60 ແມັດ ເຮັດໄດ້ ເຈົ້າຊິແທກເປັນບໍ່?
60 ແມັດບໍ?
ແມ່ນ.
ເອີຍ ເກດ
ຫຼາຍໂພດ ເຈັດຫາ 60.
ໂອ້ ລົງພື້ນກໍ 40 ແຫຼະ. ເອົາຂຶ້ນມາຊິ ມັນກໍກິດິບຢູ່ແລ້ວອະ ຄັນບໍ່ເອົາອອກເຜື່ອໄວ້.
60 ແມັດກ່ອນນີ້ມີ 100 ແມັດ ບໍ່ຊັ້ນກໍເຈົ້າກໍແທກອອກໄປ 40 ແມັດ ເອົາຕົວນີ້ກ່ອນໃຫ້ລາວ.
ເອີ ແທກອອກ 40 ແມັດ ເອົາເປັນກ້ອໂລດ.
ເຂົ້າໃຈຢູ່ລະວະ?
ກໍໃສ່ສຸພາບ
ເອົາເສື້ອຜ້າ
ນີ້ແຫຼະ ເສື້ອນີ້ແຫຼະ.
40 ແມັດບໍ່ເຊືອກ?
ເຊືອກ 10 ແມັດ.
ເອີ ແທກເທົ່າ
ເງິນບາດ ແລກເງິນບາດ ເງິນກີບ ແລກເງິນກີບ
ເງິນບາດ.
ແລກເປັນເງິນບາດ.
ຂ້ອຍເປັນຄົນໄທ ບໍ່ແມ່ນຄົນລາວ. <laughs> <coughs> 6,000 ລວມໝົດແລ້ວກະ ຫ້ວຍ ເກືອບເຂົ້າເຈັດ ທັງສາຍນ້ຳສາຍໄຟ ເພາະວ່າເພິ່ນແຖມແຕ່ 10 ແມັດສາຍໄຟ ບັດນີ້ເພິ່ນມາຫຼຸດສາຍນ້ຳໃຫ້. ປົກກະຕິກະເພິ່ນຂາຍແມັດໜຶ່ງ 10 ປາຍພັນ ແຕ່ວ່າເພິ່ນຫຼຸດໃຫ້ເປັນແມັດ 10,000 ແພງຂະໜາດເລີຍ. ນ້ອງເຂີຍຂ້ອຍມາຊື້ນັ້ນ ລາວວ່າມີແຕ່ແຜ່ນນະ 2,000 ດອກ ແຕ່ປີກ່ອນພຸ້ນ.
ລາຄາ 4 ລ້ານ
ແມ່ນ
ລາຄາກັບດຽວນີ້ບໍ່ຄືກັນ.
ລາວເອົາທັງສາກອີ່ຫຍັງ ສຽບພັດຫຼອກພັດລົມໄດ້ເບິດນະ ຢູ່ນາລາວນະ. ຊຸດ ເປັນຊຸດເລີຍ ໃຊ້ໄດ້ທັງໝໍ້ແບັດເຕີຣີອີ່ຫຍັງ ພໍດີ. ບາງຄົນກໍໄດ້ 9,000 9,000 ກັບ 500 ເນາະ ຄືນານັ້ນກໍ ອັນນີ້ນະ ເຂົາໄລ່ທັງເຈາະນ້ຳນີ້ເດ້ ແຕ່ເຂົາໄປເອົາຫຼັກ 3 ສ່ວນຫຼາຍນະ ແຕ່ຂ້ອຍບໍ່ເຄີຍໄປ ເບິດຊຸດເດ້. ໂອ້ ໂຕຫຼາຍເດ້
9,800.
9,800.
10 ແມັດ ຕົວນີ້ເມື່ອຊຸບໃສ່ໄດ້ເລີຍກັບຕົວນີ້
ພໍດີເນາະ
ບໍ່ໄດ້ລົນໄຟ.
ສະແດງວ່າໃຫຍ່ຂະໜາດ ພໍດີໃສ່ໄດ້. ແທກອອກ 40 ແມັດບໍ່ນາງນີ້? ກໍໜຶ່ງມັນມີຈັກແມັດນີ້ທັງເບິດ? ກໍໃຫຍ່ໆ 100. ວ່າພື້ນຄັນຊິເຈາະຢູ່ນາກໍຈັກເຈາະໃກ້ເຈາະໄກກໍຊິເອົາຍາວໄວ້. ໜີບມືເດ້ ເປັນຕາຢ້ານແທ້. ນັ້ນແຫຼະ ນານວ່າແລ້ວ. ດີແລ້ວມັນບໍ່ໜີບສະດືເຈົ້າ. ລວມເບິ່ງແລ້ວເຈ້ ເທົ່າໃດເຈ້? ໄລ່ເບິ່ງນະ.
ຍັງບໍ່ໄດ້ໄລ່.
ກວ່ານີ້ບໍ່ປະຈະ ລາວ ເຫັນນ້ອຍກໍເລີຍໄງຊະ.
ລາວຫັ້ນເຮັດແບບໃຊ້ພັດລົມພັດຫຍັງເລີຍຢູ່ນາ.
ອັນລາວໃຕ້ໄຟ.
ແມ່ນ ໄດ້ເບິດ.
ບໍ່ໄດ້ ຖ້າໝໍ້ໄຟຖ້າຫຍັງ ລາຄາຕົວຢູ່ໝົ້ມປາຍລະຕິ.
ແມ່ນ 12,000 12,000 ລະເອົາ.
12,000 ມາ ມີທັງໝໍ້ໄຟ ທັງໝໍ້
ຫາທຳອິດນະ ລາວຊື້ແຕ່ແຜ່ນມັນລາວວ່າ.
ໂ
ອເຄ ເຊຍ ເຊຍ. ລາວວ່າໃຫ້ເອົາຂຶ້ນໂລດລາວວ່າ. ເອົາສາຍໄວ້ຢູ່ນອກ.
ໂອເຄ ມາຮອດເຮືອນແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ບາດນີ້ແຜ່ນບັກໃຫຍ່.
ຂຶ້ນຫຼັງຄາກັນແລ້ວແຫຼະນີ້.
ເວໄປໃສນະ?
ຫຍັບເຂົ້ານີ້ແຫຼະ.
ທີ່ໃດ?
ຫຍັບ
ຊິຄາເສົາແລ້ວບັດນີ້.
ໂອ້
ມັນຖືກສາຍໄຟທີ່ເວຫຍໍ້ກັນທຳໄມ ຄືພວກພີ່ນີ້.
ໂອ້ຍ ແມ່ເອີຍ.
ຢ້ານທັບຖິ້ມຊື່ເດ້ ເງິນ 4-5 ພັນ. ແນວນີ້ອີກຫົວ.
ຢ່າພາ ຢ່າພາ ຢ່າພາ.
ຂຶ້ນມາ ຂຶ້ນຜູ້ດຽວຫາ ຍູ້ຂຶ້ນມາຫາ.
ໄມ້ ໄມ້ ມຶງປ້າຈ້ະ.
ນີ້ ໃສ່ແບບນີ້ກະດົມຢູ່ ນີ້ໄດ້ດີ ໃສ່ທໍ່ແປັບບໍ່? ຊື້ທໍ່ແປັບນີ້ດີເດີ ບໍ່ຫຼົມເນາະ ຄັນບໍ່ຂາງໄຟອະເນາະ. ໃຊ້ແນວຮັດມັນນະ.
ຫຼັງ.
ແຖມເພິ່ນວ່າຊັ້ນ. ໂອ້ໂຫ ແນວມັນຊິວ່າແຖມເນາະ ຄັນບໍ່ມີນີ້ກໍບໍ່ໄດ້ຕົວະ. ສາວແມ່ຄ້ານ້ອຍ ແມ່ສາຍນະ ຫຼາຍແທ້.